ชีวิตไม่ยั่งยืน ทุกอย่างล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วดับไป อย่ายึดติดสิ่งใดจนใจทุกข์ ปล่อยวางแล้วจะเป็นสุข สุขทุกข์ไม่เที่ยง มีมาแล้วก็ผ่านไป วันนี้เรายังหายใจได้ จงใช้มันสร้างบุญสร้างเมตตา ให้อภัยแม้คนทำร้ายจะได้ไม่แบกความหนักไว้ อย่าผูกโกรธ อย่าเก็บเวร เพราะจะเผาตนเองก่อน วันหนึ่งเราทุกคนต้องตาย ทรัพย์สมบัติไม่มีค่าติดตามไป มีแต่กรรมดีกรรมชั่วเท่านั้นที่เดินทางต่อ จงหมั่นทำความดี คิดดีพูดดี เพื่อใจจะสงบก่อนลมหายใจสุดท้าย